มีคำแนะนำหนึ่งที่ไปเจอมาค่ะ แล้วมันแบบติดอยู่ในหัวเลย เป็นคำแนะนำที่โค้ชธุรกิจคนหนึ่งเขาให้กับเจ้าของร้านเบเกอรี่นะคะ เขาบอกว่าถ้าคุณเปิดร้านขนม แล้วในเพจโพสต์ขายแต่ขนมเนี่ย คุณมาผิดทางแล้ว
โอ้โห
ใช่ค่ะ ฟังครั้งแรกนี่มีสะดุ้งเลยนะคะ
แรงเหมือนกันนะครับประโยคนี้
เปิดร้านขายของแต่ห้ามโพสต์ขายของมันก็จะงงๆหน่อยใช่ไหมคะ นี่เลยเป็นเรื่องที่เราจะมาเจาะลึกกันวันนี้ค่ะ ว่าเบื้องหลังแนวคิดที่ดูเหมือนไม่ขายเนี่ยทำไมมันถึงอาจจะเป็นการขายที่ดีที่สุด แล้วการสร้างสิ่งที่เรียกว่าชุมชน มันทรงพลังกว่าการแปะป้ายโฆษณายังไง
ใช่เลยครับ คือประโยคว่ามาผิดทางแล้วเนี่ย มันอาจจะฟังดูแรง แต่มันตรงจุดมากนะ เพราะมันท้าทายวิธีคิดเดิมๆเลย ที่เรามองว่าเพจ Facebook หรือโซเชียลมีเดียต่างๆ มันก็เป็นแค่เหมือนป้ายโฆษณาออนไลน์
ใช่ค่ะ เป็นกระดานข่าว
ใช่ครับ วันนี้มีโปรอะไรขนมใหม่อะไรบ้างก็แปะแปะไป แต่มุมมองใหม่ที่เรื่องนี้กำลังจะบอกเราก็คือเพจไม่ใช่ป้ายโฆษณาครับ แต่มันคือห้องนั่งเล่น หรือพื้นที่ส่วนรวมที่เราชวนคนเข้ามาคุยกัน ซึ่งหลักการที่อาจารย์คนนั้นให้ไว้นี่น่าสนใจมาก เขาบอกว่าโพสต์ขายของตรงๆเนี่ยควรจะเหลือแค่ 5-10%พอ
ฮะ แค่ 5-10%เองเหรอคะ
ครับ ที่เหลืออีก 90 กว่าเปอร์เซ็นต์คือการสร้างความสัมพันธ์ล้วนๆเลย
โห 90-95%คือเนื้อหาส่วนใหญ่ของเพจเลยนะคะนั่น แล้วในเรื่องเล่านี้มีอุปมาอุปไมยหนึ่งที่ส่วนตัวชอบมาก มันเห็นภาพชัดเลยค่ะ อาจารย์คนนั้นเขาเปรียบเทียบว่า การมีเพจแล้วเอาแต่โพสต์ขายของ ก็เหมือนกับนักปีนเขาคนหนึ่งที่มีอุปกรณ์แบบไฮเทคเต็มกระเป๋าเลยนะ
อืม
มีทั้งเชือก สลิง หมุดตอกหน้าผา คือมีทุกอย่างครบ แต่พอถึงเวลาปีนจริง ๆ เขากลับไม่เคยหยิบของพวกนั้นออกมาใช้เลย
อ้าว
ใช้แค่ผ้าเช็ดหน้าเก่าๆผืนเดียวค่ะ
ไว้ทำอะไรครับนั่น
ไว้ซับเหงื่อ
โอ้โห เป็นการเปรียบเทียบที่จี้ใจดำมากเลยนะฮะ
จริงค่ะ มันทรงพลังมาก
มันทำให้เราต้องกลับมามองกระเป๋าของเราเองเลยว่า เรามีเครื่องมืออะไรอยู่บ้าง ไอ้อุปกรณ์ไฮเทคที่ว่าเนี่ย ถ้าจะให้วิเคราะห์ในเชิงกลยุทธ์นะฮะ มันก็คือศักยภาพจริง ๆ ของโซเชียลมีเดียทั้งหมดเลย
เช่นอะไรบ้างคะ
ก็ไม่ว่าจะเป็นการสร้างความไว้ใจ การเล่าเรื่องราวของแบรนด์ หรือการสร้างบทสนทนา และที่สำคัญสุดๆ เลยก็คือ การสร้างความผูกพันในชุมชน หรือ community building
อืม
เครื่องมือพวกนี้แหละครับ ที่ทำให้แบรนด์มันเชื่อมกับลูกค้าได้ลึกซึ้งขึ้น
แล้วผ้าเช็ดหน้าเก่าๆล่ะคะ
ภาชนะก็คือฟังก์ชันที่เบสิกสุดๆ ที่คนส่วนใหญ่ใช้กัน
ก็คือการโพสต์ขายของ
ใช่ครับ โพสต์ขายของอย่างเดียวเลย ซึ่งมันเท่ากับว่าเราทิ้งอุปกรณ์ดีๆทั้งหมดไป แล้วก็เลือกที่จะอยู่แค่ตีนเขา ไม่ได้ปีนไปไหนเลย
พอพูดแบบนี้แล้วเห็นภาพเลยค่ะ แสดงว่าหลาย ๆ เพจตอนนี้ก็คือมีซูเปอร์คอมพิวเตอร์อยู่ในมือ แต่ใช้แค่เป็นเครื่องคิดเลข
ประมาณนั้นเลยครับ พลาดโอกาสมหาศาล
ร้าน แต่ทำให้มันเป็นคน คำนี้ฟังดูดีนะคะ แต่ในทางปฏิบัติล่ะคะ การจะทำให้ร้านเป็นคนขึ้นมาเนี่ย มันต้องทำยังไง
นี่คือจุดเปลี่ยนที่สำคัญที่สุดเลยครับ คือภาพของร้านค้าแบบเดิมๆในหัวเราคืออะไร
ก็เป็นสถานที่เป็นตึกที่มีของขาย
ใช่ แล้วการสื่อสารมันเป็นทางเดียว คือเรามีนี่ขายนะ มาซื้อสิ แต่คนไม่ได้เป็นแบบนั้นไงครับ คนมีเรื่องเล่า
มีชีวิตชีวา มีความรู้สึก
ถูกต้องครับ มีความสนใจหลากหลาย แล้วที่สำคัญคือคนสร้างบทสนทนาได้ ดังนั้นการทำให้ร้านเป็นคนก็คือการใส่บุคลิก ใส่เรื่องราวเข้าไปในเพจ
อย่างในเรื่องเล่าก็มีตัวอย่างที่ชัดมากเลย
ใช่ครับ ที่เจ้าของร้านเบเกอรี่เขาลองโพสต์เรื่องที่เขาออกไปซื้อไข่ไก่สด
โอ้จากฟาร์มเล็กๆ ในชุมชนเดียวกัน
ใช่เลยครับ โพสต์นั้นน่ะไม่ได้ขายเค้กตัวเองเลยสักคำ
แต่ผลที่ได้คืออะไรคะ
มันเปิดประตูไปสู่บทสนทนาครับ
อ๋อ คือคนแถวนั้นก็จะเข้ามาคอมเมนต์ว่าร้านนี้ไข่สดจริงค่ะ หรือ อุ้ยซื้อร้านเดียวกันเลยอะไรแบบนี้เหรอคะ
ถูกต้องเลยครับ มันสร้างสิ่งที่เรียกว่าจุดเชื่อมต่อหรือ connection point ขึ้นมา ที่มันไม่ได้เกี่ยวกับเรื่องซื้อขายเลยนะ
อืม จริงด้วย
ปฏิสัมพันธ์เล็ก ๆ น้อย ๆ แบบนี้แหละครับ คือการค่อยๆ สะสมความสัมพันธ์ในใจของผู้ติดตาม จากที่ร้านเป็นแค่ร้านเบเกอรี่ร้านหนึ่งในสายตาเขา ก็กลายเป็น อ๋อ ร้านของคุณคนนั้นไง ที่วันก่อนก็ไปซื้อไข่ร้านเดียวกับเรา
ความรู้สึกมันเปลี่ยนไปเลยนะ จากไม่รู้จักกลายเป็นคนคุ้นเคย
ใช่ครับ ซึ่งนี่มันคือพื้นฐานของหลักการตลาดที่เรียกว่า know like trust เลยนะ
Know like trust รู้จักชอบแล้วก็เชื่อใจ
ครับ ก่อนคนจะซื้อของจากเรา เขาต้องรู้จักเราก่อน know แล้วก็เริ่มชอบเรา like และสุดท้ายคือเชื่อใจเรา trust การโพสต์เรื่องเราที่ไม่ใช่การขาย มันคือกระบวนการสร้างสองอย่างแรกนี่แหละครับ
น่าสนใจมากเลยค่ะที่โยงเข้ากับหลักการตลาดได้ด้วย แต่ก็มีคำถามนะคะ การทำแบบนี้มันก็มีความเสี่ยงอยู่เหมือนกันหรือเปล่า การเปิดเผยตัวตนมากไป มันมีเส้นบางๆขั้นอยู่ไหมคะ ระหว่างความเป็นกันเองกับความไม่โปร
เป็นคำถามที่ดีมากครับ และนี่คือความท้าทายของกลยุทธ์นี้เลย เส้นแบ่งนั้นมีอยู่จริงครับ กุญแจสำคัญคือ ความจริงใจที่สอดคล้องกับแบรนด์
ความจริงใจที่สอดคล้องกับแบรนด์
ครับ คือเรื่องที่เล่าไม่จำเป็นต้องเป็นเรื่องส่วนตัวลึกซึ้งเสมอไปนะ อาจจะเป็นเบื้องหลังการทำงานก็ได้ เช่น วันนี้ลองทำสูตรขนมใหม่แล้วมันพลาดมันไหม้ไปเลย
อ๋อ
ก็ถ่ายรูปมาลงขำๆว่า วันนี้เชฟฟอร์มตกครับ อะไรแบบนี้ มันก็แสดงความเป็นมนุษย์ได้เหมือนกัน
หรืออาจจะเป็นการโพสต์ขอบคุณซัพพลายเออร์ของเรา
ใช่เลยครับ ขอบคุณสวนสตรอเบอรี่ที่ส่งของดีๆ มาให้เราเสมอ แบบนี้ก็ได้ มันสร้างบุคลิกให้แบรนด์ดูมีมิติขึ้น โดยไม่ต้องเปิดเผยเรื่องครอบครัวก็ได้
แล้วเรื่องที่ว่าถ้าบุคลิกเราไม่ถูกใจคนส่วนใหญ่ล่ะคะ
นั่นก็เรื่องจริงครับ เราไม่สามารถทำให้ทุกคนชอบเราได้ แต่เป้าหมายของการสร้างแบรนด์ให้เป็นคน ก็คือการดึงดูดคนที่ใช่เข้ามา
คนที่เป็นเหมือนเรา
ครับ หรือที่เขาเรียกว่าเผ่าของเรา หรือ our tribe คนที่เชื่อมต่อกับเรื่องราวและคุณค่าของเราได้จริง ๆ ซึ่งคนกลุ่มนี้แหละ ที่จะกลายเป็นลูกค้าที่ภักดีที่สุด
เข้าใจเลยค่ะ คือแทนที่จะพยายามทำให้ทุกคนรักเรา ก็เป็นตัวของตัวเอง เพื่อดึงดูดคนที่คลิกกับเราเข้ามาแทน ซึ่งในเรื่องเล่านี้มันก็มีบทพิสูจน์ที่ชัดมากเลยนะ ว่าทฤษฎีนี้มันได้ผลจริง เพราะเจ้าของร้านเอง ตอนแรกก็ยอมรับว่า เออ ยังลังเลอยู่ลึก
แต่ก็ตัดสินใจลองดู
ๆ ใช่ค่ะ และเขาก็เปรียบเทียบผลลัพธ์ให้เห็นกันชัดๆ เลย ระหว่างโพสต์ขายขนมแบบเดิมๆ ซึ่งแทบจะไม่มีใครสนใจเลย ไลค์น้อย คอมเมนต์ไม่มี
ครับ
กับการลองโพสต์เรื่องส่วนตัว คือเรื่องที่เขากับลูกๆกำลังทำ challenge งดจอมือถือ 99 วัน
โอ้โห แล้วผลลัพธ์มันต่างกันขนาดไหนครับ
เรียกว่าจากหน้ามือเป็นหลังมือเลยค่ะ โพสต์เรื่อง challenge งดจอมือถือกับลูกเนี่ย ได้ทั้งไลค์คอมเมนต์ ยอดแชร์แบบถล่มทลาย
จริงเหรอครับ
จริงค่ะ คนที่เป็นพ่อแม่เหมือนกันก็เข้ามาแลกเปลี่ยนประสบการณ์กันเต็มไปหมดเลย มันกลายเป็นพื้นที่สนทนาที่มีชีวิตชีวาขึ้นมาทันทีเลยค่ะ
ถ้าเราวิเคราะห์เบื้องหลังความสำเร็จนี้นะครับ จะเห็นว่ามันมีจิตวิทยาบางอย่างทำงานอยู่ คือโพสต์ขายขนมเนี่ยมันมีลักษณะเป็นการร้องขอ
ร้องขอ
ใช่ครับ คือมาซื้อของเราสิ แต่ในขณะที่โพสต์เรื่อง challenge กับลูก มันเป็นการให้
อ๋อ เป็นการให้เรื่องราว
ใช่ครับ ให้เรื่องราวที่สร้างแรงบันดาลใจ หรืออย่างน้อยก็ทำให้คนอื่นรู้สึกว่า เออ เราก็เจอปัญหานี้เหมือนกัน มันสร้างความรู้สึกที่เรียกว่า relatability หรือความรู้สึกเชื่อมโยงได้
ซึ่งเป็นสิ่งที่ทรงพลังมากในโซเชียลมีเดีย
นี่คือแก่นของ Content Marketing เลยครับ คือการดึงดูดลูกค้าเข้ามาหาเราด้วยคอนเทนต์ที่มีคุณค่า แทนที่เราจะวิ่งไล่ตามลูกค้าด้วยโฆษณา
มันคือการเปลี่ยนจาก push strategy ไปเป็น pull strategy
ถูกต้องครับ เปลี่ยนจากการผลักไปเป็นการดึงดูด
ซึ่งการให้ในที่เนี้ยก็ไม่จำเป็นต้องเป็นของฟรี หรือส่วนลดเสมอไป แต่การให้เรื่องราว ให้แรงบันดาลใจ หรือแม้แต่ให้เสียงหัวเราะ ก็ถือเป็นคุณค่าเหมือนกัน พอมาถึงตรงนี้ก็พอจะสรุปได้แล้วนะคะว่า พลังที่แท้จริงของเพจธุรกิจ อาจจะไม่ได้อยู่ที่การซื้อโฆษณาแพงๆ แต่อยู่ที่การกลับไปสู่จุดที่เบสิกที่สุด คือการสร้างชุมชนด้วยการแสดงด้านที่เป็นมนุษย์ออกมา เป็นการเปลี่ยนโฟกัสจากการขายหรือ selling ไปสู่การสร้างความเชื่อมโยงหรือ connecting กับผู้คน
ใช่เลยครับ เพราะเมื่อชุมชนแข็งแกร่ง ฐานลูกค้าที่เหนียวแน่นก็จะตามมาเอง ลูกค้ากลุ่มนี้เขาไม่ได้เลือกเราเพราะราคาถูกที่สุดนะ
แต่เขาเลือกเราเพราะความเป็นเรา
ถูกต้องครับ เขาผูกพันกับคนที่อยู่เบื้องหลังสินค้าไปแล้ว ซึ่งนี่คือปราการป้องกันทางธุรกิจที่แข็งแกร่งที่สุดที่เงินก็ซื้อไม่ได้
จริงค่ะ
และมันก็นำมาสู่คำถามสุดท้ายที่น่าคิดต่อยอดจากเรื่องนี้ครับ
น่าสนใจค่ะ ว่ามาเลย
คือเรื่องทั้งหมดนี้มันเกิดขึ้นกับร้านเบเกอรี่ซึ่งเป็นธุรกิจขนาดเล็กในท้องถิ่น เป็นแบบ B2C
ค่ะ
คำถามที่ท้าทายก็คือ หลักการทำให้แบรนด์เป็นคนแบบเดียวกันนี้ จะเอาไปปรับใช้กับธุรกิจสเกลที่ใหญ่ขึ้นอย่างแบรนด์ระดับประเทศได้ไหม หรือที่ซับซ้อนกว่านั้นอย่างธุรกิจแบบ B2B business to business ที่การตัดสินใจซื้อมาจากเหตุผลเป็นหลัก
อืม นั่นสินะคะ
การสร้างชุมชนในสเกลที่ใหญ่ขึ้นแบบนั้น ต้องใช้กลยุทธ์ที่ต่างออกไปหรือเปล่า หรือว่าสุดท้ายแล้วไม่ว่าธุรกิจจะเล็กหรือใหญ่ จะขายของให้ใคร แก่นแท้ของมันก็ยังคงเป็นการสร้างความเชื่อใจระหว่างคนกับคนอยู่ดี